ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้อาจจะมีคลิปลงน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ใกล้ปีใหม่ก็ต้องเคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ยังมีเวลาฟาร์มให้เพื่อนๆได้ดูอยู่ครับ ซึ่งผมก็ได้ไปฟาร์มหลาย ๆ ที่มาฮะเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาที่ฟาร์มกันอยู่ฮะกำลังหาที่ฟาร์มกัน ส่วนไอ้ดันแมลงก็ใส่ไปแล้วก็ สองร้อย กว่ารอบฮะ ก็ใส่ไปอีกร้อยประมาณ ร้อยสามสิบ รอบ ก็เริ่มไล่ฟาร์มไปทีละที่ฮะ ก็ไฮไลท์ของผมผมไปฟาร์มที่ นี่ครับ รถไฟพรีเมียม ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ดูแล้วกันครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะไปฟาร์มผมก็ได้ไปลองมาหลาย ๆ ที่เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศ เขาฟ้าหรือว่าพวกดันเล็ก ๆ อย่าง map พัทแล้วก็แล้วก็ไอ้ดันก๊อปปี้ฮะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเขาแบบไม่รู้จะไปฟาร์มที่ไหนไม่มีของฟาร์มที่ดันใหญ่ ๆ ไม่ได้อะซึ่งไอ้ดันก๊อปปี้มันลงยังไงมันก็ได้ตังค์อันนี้ผมก็ลงไปห้ารอบ ลองลงไปห้ารอบแล้วก็ได้ตังค์ฮะได้ตังค์จริงๆ แล้วก็มีโอกาสลุ้นได้พวกใบออฟแม็กคิหรือว่าใบออฟคิเลตฮะเพราะว่ามันย่อยมันย่อยเยอะมาก แล้วมีโอกาสได้จริง ๆ ก็ได้มาประมาณ สิบ สิบกว่า M ฮะสิบกว่า M ถือว่าไม่แย่ฮะวันหนึ่งหาได้ สิบ M กับจากต้นทุนแค่สอง สองล้านห้าเนี่ยผมว่าผมว่าโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็ผมได้ไปฟาร์มที่ดันรถไฟ ผมมีเหตุผลที่ต้องลงไปฟาร์มที่ดันรถไฟ เพราะว่าก็ไม่อยากจะซื้ออาวุธเองฮะก็เลยต้องไปหาต้องไปหาเอง เพราะว่าในดันรถไฟมันมี พวกอาวุธขั้น mythic อยู่ฮะถ้าฟลุกได้โอบมาผมผมก็ใช้เองฮะผมก็ใช้เอง ก็อย่างว่าฮะมันคาดหวังมากเกินไปก็ไม่ได้อะไรฮะบอกเลยว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอฮะซึ่งไอ้ดันรถไฟผมก็ขาดทุนไปครับขาดทุนไป แต่ผมจะขึ้นตารางให้ดูครับว่าผมขาดทุนไปเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถึงกับเข้าเนื้อมากฮะเป็นการฟาร์มให้เพื่อนๆดูว่าเมื่อไปเปรียบเทียบกับไปฟาร์มที่อ่าดันก๊อปปี้ฮะโอ้ก็ดันก๊อปปี้มันได้กำไรชัดเจนมากกว่าฮะส่วนดันใหญ่นี่โอกาสที่จะเจ๊งสูงมากเพื่อนๆ ก็ อี พี นี้ผมก็จะลงของที่มันมีความจำเป็นมากๆครับเพื่อนๆ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็ไปฟาร์ม M ที่ผมได้มากับ gem ที่ผมได้มาก็ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากได้มาจากดันแมลงอย่างเดียวฮะดันแมลงอย่างเดียวเลย ก็ฟาร์มตอนนี้ล่าสุดก็ได้มาทั้งบูแล้วก็แหวนฮะ อันนี้ได้มาจากดันรถไฟ ซึ่งอีกอีกอย่างหนึ่งฮะในดันรถไฟเนี่ยมีโอกาส drop ที่พวกติด orb ในรูมาให้ฮะมันมันมีโอกาส drop ง่ายกว่าจากดันอื่นฮะคนเขาเลยนิยมลงกันในช่วงหนึ่งแล้วก็ตอบปัญหาให้เคลียร์เลยฮะว่าการย่อยพวกแอปในรูอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสได้ใบแอมหรือเปล่า ผมตอบให้ชัดเจนเลยครับว่าไม่มีฮะการย่อยของทุกชิ้นไม่มีโอกาสได้ใบแอมฮะใบแอมมาจากที่เดียวก็คือกิจกรรมฮะหรือว่ากาชาฮะสองสองที่ครับผมจะย่อยให้ดูฮะก็เรียบร้อยฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งการย่อยของมันจะมีแค่มีโอกาสได้แค่ใบ max cri แล้วก็ใบ cri rate ครับแล้วพวกที่ออกยากๆก็จะมี เอช พี Absorb แล้วก็ cri damage อย่างนี้ฮะที่มันออกยากๆหน่อย แต่พวกนี้ยังมีโอกาสออกมากกว่า max cri แล้วก็ cri rate ซึ่งใน อี พี นี้ผมก็จะทำการ ลง rune ฮะมันอยู่ที่ Soul Ability ตรงนี้ครับ ซึ่งใน slot rune ของเรามันจะมี สอง หน้าเขาจะเรียกว่า Essence กับ Ben กับ Blended เรียกง่ายๆก็คือ rune เล็กกับ rune ใหญ่ครับไอ้ rune ใหญ่ไอ้ rune เล็กเนี่ย rune เล็กมันจะมี สิบหก สล็อต ส่วน rune ใหญ่มันจะมีสามสล็อตฮะ ทั้งสอง rune สามารถเจาะเจาะสล็อตได้ครับ เจาะช่องเพิ่มได้อีก แต่ผมให้ดูราคาเจาะ rune ก่อนครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหา rune ผมให้ดูราคาเจาะ rune ก่อนครับ เพราะตอนนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ราคาเจาะ rune เล็กก็ยังถือว่าถูกครับเพื่อนๆ ถือว่าถูกเพราะว่ามันได้มาจากกาชา ซึ่งใน patch เนี้ย เอ พี มันมา มันมีแค่สองที่ครับ คือที่ได้เยอะๆเลย ที่ได้เยอะๆเลยคือดันแมลงกับอ่าแจเขียว ส่วนเพื่อนๆถ้าอยากได้ เอ พี เพิ่มก็ไปบอทที่แบบแบบร้อยหกสิบครับก็ขึ้นขึ้นอยู่ฮะ ซึ่งใน patch เนี้ยเนี่ยมันจะหา เอ พี ยากหน่อยเพื่อนๆ แล้วก็ เอ พี ก็ยังมีราคาอยู่ครับ มันยังดีโชคดีที่ว่าดันแมลงเนี่ยมัน drop ขวด เอ พี มาให้แน่นอนครับผมก็เก็บไว้ครับ มันมันได้ใช้ฮะ นี่ครับผมเก็บไว้อยู่ฮะ มันมีโอกาสสุ่มได้นี่ฮะร้อยยี่สิบด้วยฮะ ถ้าต่ำสุดก็สิบ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็มาเข้าเนื้อหา rune ที่ผมจะลงอันแรกก็คือ ราคาน่าจะแรงน่าดูครับ นั่นคือ rune ดูดเลือดครับ นั่นก็คือ เอช พี Absorb ครับ กดมาเลยครับ แปดสิบ เอ็ม ไม่ต้องพูดมากครับ มันจำเป็นฮะ มันจำเป็นแล้วเพราะว่าของผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรชัดเจนฮะ ดูดเลือดตอนนี้ผมมาจากแขนแขนแขนเช่าแขนเช่าจะขออธิบายการดูดของเกม Cabal ให้ฟังก่อนนะครับ เผื่อมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าดูดเลือดมันมีเงื่อนไขยังไง การที่จะดูดเลือดเพื่อนๆต้องมี status สองอย่างครับ อย่างแรกคือต้องมีก่อนเลยก็คือ เอช พี Absorb ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max เอช พี Steal per hit ฮะ ซึ่งเพื่อนๆต้องมี สองอย่างนี้ครับ อย่างแรกคือต้องมีดูดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วก็มีเขาเรียกว่าเพดานดูดนะเพดานดูด แน่นอนครับใน rune เนี้ยสามารถอัปเกรดได้ถึงเลเวลสาม ซึ่งผมใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันเพียงพอแล้วครับ เพียงพอมากๆเลย เพราะผมใส่หูบวกเจ็ดไปแล้ว เพราะว่าใน patch อนาคต เอ พี จะเพื่อนๆจะล้นฮะ จะล้นจนแบบว่าเพื่อนๆจะหา rune ใส่ไม่ทัน อันนี้ผมการันตีได้เลยฮะ ใน patch อนาคต เอ พี เพื่อนๆจะล้นเลยฮะ ซึ่งใครแสวงหา เอ พี อยู่ผมว่าไม่ไม่จำเป็นครับเพื่อนๆ ไม่จำเป็น เพื่อนๆเอาเวลาไปหาอย่างอื่นก่อนดีกว่าครับ เอาเวลาไปหาอย่างอื่นที่เพื่อนๆขาดก่อนดีกว่าครับ ที่ผมใส่ rune เอช พี ก่อนเพราะว่าชุดผมมันจะหมดแล้วฮะแล้วดูดผมจะไม่มี แล้วก็ผมก็กดใส่เลยฮะ กดเรียน ปึ๊บสองร้อยสี่สิบ เอ พี เรียบร้อยฮะ เรียน rune ติดตั้งเรียบร้อย เข้าไปดูที่หน้า rune ฮะ แล้วมาดูที่การอัพเลเวลมันใช้เท่าไหร่ฮะ การอัพเลเวลใช้ สามร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็แล้วก็ใช้หินขาวห้าเม็ดฮะ ใช้หินขาวห้าเม็ดก็ก็ดีเหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะเรียน เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้า rune ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า rune ใน สิบหก สล็อตแรกเนี่ยที่เรายังไม่ได้เจาะเนี่ยเราควรใส่อะไรก่อน ซึ่งในในนับ patch นี้เนี่ยมันไม่มี rune damage reduce ฮะ ตอนแรกผมลงไปฟาร์มที่รถไฟเพราะว่าผมอยากหา rune damage reduce พอไปดูจริงๆแล้วในตลาดมันมันยังไม่มีขายฮะ แปลว่ามันยังยังไม่เอาเข้ามา ผมก็ฟาร์มไปตั้งเกือบจะ สี่สิบห้าสิบ รอบผมเพิ่งรู้ว่ามันยังไม่เอาเข้ามาครับถามว่า rune rune มันสำคัญไหมถ้า rune แน่นบอกเลยว่าของของเพื่อนๆแรงแน่นอนครับรูปที่ผมขึ้นให้ดูเพื่อนๆก็สายเวทก็สลับแค่ใส่เป็น Magic Amp หรือว่าจะก็โจมตีเป็น Magic แค่นั้นเองครับส่วน ไอ อี เอ็กซ์ พี เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับส่วนไอ้ rune ตระกูล Knockback หรือว่าการ stun ยังยังยังไม่ใส่กันฮะยังไม่ใส่กันนี่คือ rune basic พื้นฐานที่ต้องใส่กันให้ครบครับแล้วก็ทำไมถึงใส่ rune status แล้วทำไมผมต้องใส่ rune strength เพราะว่าพวก rune strength Int Dex เนี่ยมันจะอัพเลเวลได้เต็มสิบอัพเต็มสิบแล้วมันจะได้ค่า status มาอีกสิบเพื่อนๆแล้วก็อย่างผมสายเวทอย่างเงี้ยถ้า strength ผมเพิ่มมาอีกสิบผมก็จะลบผมก็จะใช้ยารีเพื่อนๆรี รี strength ลงไปอีกสิบแล้วก็เอาไปใส่ที่เอาไปใส่ที่ Int แบบนี้ฮะ คือเขาจะทำกันอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าได้มาทั้งจาก strength กับ Dex อย่างละสิบอย่างเงี้ยก็จะเป็นยี่สิบเราก็เพิ่ม Int มาอีกยี่สิบครับถามว่ามันเพิ่มเยอะไหมผมว่าอันนี้มันเพิ่มเยอะนะครับเพิ่มมาอีกยี่สิบถือว่าเยอะมาก ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ rune ดูดเลือดมาหนึ่งอันซึ่งผมก็ยังจะคงฟาร์มอยู่ที่แมลงอยู่เพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่ผมจะได้ M มาใช้งานนะฮะส่วนในของที่ผมขายอยู่ในฝากตอนนี้ก็เอาไว้ไปแลกเป็น gem เพื่อไว้ลงดันเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลาผมเหลือน้อยมากแล้วก็ของยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยฮะ ยังขาดยังขาดแหวนอ่าเป็นแหวนคิคิเลตสิบห้าอยู่อันนึงส่วนของพวกนี้ผมใช้ใช้แบบนี้ไปก่อนนะใช้แบบนี้ไปก่อนเพราะว่ามันได้อัพแน่นอนครับแต่ว่าต้องมาเร่งหาชุดแล้วก็อาวุธก่อนฮะตอนนี้ผมจะชิ้นต่อไปจะเป็นของหนักแหละครับเพราะว่าผมต้อง เร่งหาอาวุธแล้วก็ชุดให้มันเร็วๆฮะ อันนี้ก็ trick อย่างหนึ่งเพื่อนๆถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนๆคิดเอาคัดให้มันเต็มยี่สิบแล้วผมก็จะเปิดตารางให้ดูครับนี่คือตาราง Honor Point ถ้าจะถึงคลาสยี่สิบแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาครับซึ่งซึ่งไอ้ค่าแต้มชื่อเสียงเนี่ยเมื่อเราเต็มยี่สิบแล้วมันก็จะได้พวกอ่าพวกกันคิได้เลือดมาได้กันล้มกันอะไรมาอย่างนี้ครับมันมันเป็นค่าที่ใช้ในการ war แต่ว่าดันในดันสูงๆมันก็ใช้ได้เมื่อเราโซโล่ดันบอสบางบอสมันก็ล้มเราบ่อยๆเหมือนกันครับมันมันใช้ได้เหมือนกันถามว่ามันสำคัญตรงไหนมันสำคัญตรงที่ patch หน้าครับ patch อนาคตที่จะมาถึงเนี่ยครับเมื่อเราคาร์ดยี่สิบแล้วมันก็ก็จะต่อยอดไปตรงนี้ฮะ merit ครับ merit จะเริ่มใช้ได้ตอนที่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เงื่อนไขของมันก็คือชื่อเสียงของเราต้องตันฮะคือตันในที่นี้ก็คือมันตันที่เลเวลยี่สิบครับตามที่ตารางผมขึ้นให้ดูครับและนี่ฮะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะซึ่งถ้ามาแบบสายฟรีผมผมกล้าพูดได้เลยครับถ้าจะเปิดเต็มหมดเนี่ยฮะมีใช้เวลาเป็นปีถึงสองปีได้ครับแล้วไอ้ค่า merit นี้มันจะหามาจากไหนค่า merit นี้มันหาจาก war จาก war ที่เดียวเลยครับแล้วก็ไอ้ค่า merit มันสามารถเอามาใส่ขวดแล้วขายได้เหมือนกันฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะใครมีทุนก็จะเต็มก่อนแค่นั้นเองเหมือนเหมือนเดิมครับซึ่งเผื่อใครสงสัยว่าถ้าผมจะเต็มยี่สิบอย่างเงี้ยถ้าผมจะเอาคลาสเต็มเต็มยี่สิบแบบเนี้ยก็ง่ายๆฮะซึ่งค่า Honor Point ก็คือ สองพัน ล้านฮะ สองพัน ล้าน สองพัน ล้านแล้วผมมาลบ หนึ่ง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งเก้าสี่ ผมขาดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเพื่อนๆ แล้วถ้าผมต้องการจะคลาสยี่สิบแบบแบบสายเติมเขาอย่างเงี้ย หารยี่สิบล้านผมจะใช้กี่ขวด ผมต้องใช้เก้าสิบขวดเพื่อจะให้คลาสผมตัน แล้วก็คูณแปดสิบเข้าไป ขวดยี่สิบล้านตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณแปดสิบ gem ผมก็จะใช้ประมาณเจ็ด เจ็ดพันสองร้อย gem เพื่อนๆ เพื่อจะให้คลาส เพื่อจะให้คลาสเต็มยี่สิบ แน่นอนเพื่อนๆก็อันนี้มาลองให้ดูเฉยๆครับว่าถ้าใครอยากจะคลาสตันต้องใช้เท่าไหร่ฮะ ซึ่งผมก็ไม่ซีเรียสเพื่อนๆ ผมก็ปล่อยมัน ผมก็เอา ดี พี มาแลกเพื่อให้มันขึ้นไปเรื่อยๆของมันเองฮะ แล้วก็อาจจะมีแวะไปลงวอลบ้าง สำหรับ rune ใหญ่ผมผมยังไม่ได้ทำนะฮะ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองสำหรับเพื่อนๆ ต่อไปนี้ อี พี ต่อไปจะเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆฮะ ผมจะพยายามยัดใส่หัวมือใหม่ทีละนิดทีละหน่อยฮะ จะไม่ยัดใส่เยอะๆ เพราะว่ากลัวจะหายาพารากินไม่ทันนะ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมองว่าอาวุธบวกสิบห้ากับยี่สิบเนี่ย เพื่อนๆว่าเทพแล้วเนี่ย ผมผมพูดผมพูดเลยตอนนี้ฮะ เนี่ยแบบนี้ฮะผมพูดเลยว่า ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้ว่าเทพแล้วอ่ะ ผมบอกไว้เลยครับ มันแค่จุดเริ่มต้นนะ มันแค่จุดเริ่มต้นแค่นั้นเองครับ เพื่อนๆเห็นไอ้ข้างล่างนี้ไหมครับว่าว่ามันมีอะไรเพิ่มมาอีก แล้วก็อนาคตมันจะมีอีกอันนึงโผล่ขึ้นมา ชื่อว่า ดี วาย ฮะ บอกได้เลยครับ มันแค่มันแค่จุดเริ่มต้นครับ ถ้าใครติดตามช่องผม ผมก็จะค่อยๆทำไปทีละชิ้นครับ ผมก็จะไม่ได้ทำของแบบวูบวาบอะไรมากฮะ ค่อยๆทำไปทีละชิ้น ก็สำหรับช่วงนี้ก็อาจจะคลิปอาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าติดปีใหม่เราต้องเคลียร์งานด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ